มาถึงแล้วครับ ฟาร์มแกะแดนพนา เขาแดนพนา มาชมบรรยากาศ ฟาร์มแกะแดนพนาครับ บรรยากาศดีมากครับ ฟาร์มแกะแดนพนา อ้าว แกะจิ๋ว
เยอะมาก
กินเกิน
น้อยเกิน
อันนี้อายุอายุเท่าไหร่นี่ตัวน้อยๆ
ไปเจอมันอยาก
เดี๋ยว
แล้วมันแกะไปไหนหมดแล้วมันหนีหมดละ
ลูบหัวมัน ลูบหัว
อันนี้นี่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  น่ารักน่ารักน่ารัก ดูแกะน้อย แกะน้อยน่ารักน่ารัก
มันกลัว
แกะน้อย กินหัวอาหารเหรอ
ไปหมด
นะ
ไปปุ่น
กินหัวอาหารอีก
ครับผม
อย่าเพิ่งให้ให้ทีเดียว
ไปปุ่น
อย่าเพิ่ง
ไป
โอ้
โอ้
โอ้ยอย่าเพิ่งให้ให้มันมาหลาย
พุ่นแน่ให้มันมาเยอะๆก่อนนู้นแน่
รอมันก่อนค่ะเกลมานี่แล้วเกลรีบมา
อ่ะฝนตกปอกแป๊กปอกแป๊ก
บอกได้แกะตัวนู่น
ไหนมาพี่พี่พี่
มา
มันหนีหมดละแกะก็ได้
มา เราเดินไปหาแกะกันแกะมันหนี
มันกลัวคน มันกลัวคน มันกลัวคน
บอกแล้วคุณพี่แกะมันหนี
ตัวนั้นดูตัวนั้นหายมันกินนะ
เกลไปที่หน่อย
ตัวนั้นหายกินก็ได้นะ โอ้ มันเหินกันตัวนั้น มันเหินตัวแม่
กำลังไปเอิญมาให้เดี๋ยวใจเย็นๆ
มันเหิน อ่ะพี่พี่พี่มารออยู่นี่
เร็วๆมารออยู่ห้องพี่ลูกมามันหอนพุ่นก็ไปตามมาเราพุ่น
มาแล้วมาแล้วทุกคนมันมาแล้ว
โอ้โอ้หารไปรอมันโอ้มาแล้วมาแล้วมาเร็วๆๆเข้ามา
มายืนในร่มนี่ไม่ต้องไปยืนตากแดดแต้วเข้ามา
เอาปูเตรียมท้ายน่ะ ปูเตรียมท้าย
มันผสมพันธุ์ตัว
น่ารักน่ารักน่ารัก
ตัวมันใหญ่มาก
เปียแม่แม่เพิ่นเห็นอยู่
เล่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 อ่าแกะน้อยแกะน้อยน่ารัก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ว้ายกิ้ว
มาแล้วมาแล้วแกะมาแล้ว
ไปมาแล้วเจ้าวาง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 
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาเกดวางแหม นี่นี่วางให้ตัวใหญ่นี่วางลงเออบอกว่าให้วาง
ถอยมาพี่หนู
ยืนอยู่ในนั้นแหละยืนอยู่
อืม
ตัวเบเบ
นั้นแหละ
มันจะ
เบ
พูดพาไปพูดเนาะ
มันจะชน
ขนมันนิ่มอ่ะ
นี่ไหมนี่ไหม
มาแล้วแต้วข้างหลังแต้ว
โอ้มาแล้ว
นี่
โอ
เออพี่เกด้พี่เกดดูมันมาเยอะหนูยืนนิ่งๆหนูไม่ต้องกระดูกกระดิกลูก
ตัวนี้ตัวนี้ เอาจะต่ำกา
โอ้ สนสนสน
อืม
หมดแล้ว
โอ้ยดูขนดูขนตัวนี้
เออ
หมดแล้ว
เกียว
โอ้มีผ้าพันคอด้วยน่ารักน่ารักน่ารักโอ้
เกียวเห็นไหมมีเกดอยู่ในนู้นน่ะหนูไปหาแก ระวังเหยียบ
โอ้ถ้าเพิ่งถึงทำเป็นเสื้อนะอย่าอุ่นเลยนี่
ตัวนั้นมันอยากกินนี่ตัวแม่ ไม่มีเขาตัวนั้นมันอยากกิน
แอะ แอะแอะ
ล่อหัวอาหารจังสิอยู่
ขอบคุณครับ
เบะ ไอตัวแม่